ไม่โดดลงไฟฟ้าวะ
จะได้ ยืดเอาไว้เข้าใจไหม
จากนี้มาจบเกมนี้จะต้อง
โดดลงไฟฟ้า
ต้อง
มึงโดดหอโดดดาวทำไมเพื่อน อ๋อกูรู้ละ
มีแต่ร้าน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 เต็มไปหมด
โหเต็มเลยเพื่อนตรงนี้มึงไหวใช่ไหมเพื่อน
นักศึกษา
กูหาปืนก่อนละ
เป็นนักศึกษา
โอ้ยเพื่อนปืนกูอยู่ไหน
ได้
มาเหรอ
ว่า
นี่คนเดินเต็มเลยรับหรือซ้อมนะ
เออ ไม้
หอบกันเต็ม
ฮะ โว้แม่ซิงส้มตาม
ออกบอกตลอด อ้าว เลือดหายไปในโรงพยาบาลแม่พุ่งแม่ง
มึงพากูมาโดดไหนเนี่ย เต็มเลยไอ้
มึงจะสนใจคุยอะไรเหอะนะ
เนี่ยเห็นไหมนี่ นี่ใช่เนี่ยเนี่ย เห็นไหม
มึงพากูโดดอะไรมึงพากูโดดอะไร
อนาคตอยากจะได้ชอบแบบนี้ไหมนี่ นี่เนี่ยก็ตีกลองยาวกันนั่นจริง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  ไม่รู้อะไรหรอก
ดูดูเดี๋ยวเห็นนมมัน
โอ้ยก็ ให้ก๊อฟเรียนโรงเรียนเนี้ย จะสอบเข้าได้ไหมเนี่ย
งานตั้งใจ
คณะสถาปัตย์คณะวิศวกรรมศาสตร์
ตา เอ้าที่ชุบมึงอยู่ใกล้ๆเพื่อน
โอ้ โอ้
แล้วแต่มึง มึงจะพูดอะไรกูไม่แล้วแต่มึง ลูกมึงอ่ะ
โอ้ย
ว่า
แบงค์พันที่มีสมนาม
เพื่อน
เขาหอบกันตรงร้านค่ะ
อืมจะรั่วกับมันว่ะ เรากำลังจะรั่วกับเขานะครับทุกคน คนอ๋อ มันกำลังจะทำตู้ชุบผมตัวเองนะโอ้ อืมมันก็มาชุบผมนะ คือทำไมไม่ไปชุบวงครับผมไม่เข้าใจครับไปชุบวงสิครับ
แกจะเข้าโรงแล้ว
ไปชุบวงสิเพื่อนโอ้
รีวิว
ชุบวงไอ้นี่แม่งเน็ตหลุดปะเนี่ย แล้วแม่งก็จะโดดโดนโดนเขายิงหัวตายครับ
เรียนจบมาจะทำอะไรก็แล้วแต่ขอให้มีใบปริญญาไว้
ร้านแต่งหน้านี่สวย
เดี๋ยวนี้เขาก็แต่งกันเองแล้ว มันไม่ได้แต่งอะไรเยอะแยะมากมายเหมือนสมัยก่อน สมัยก่อนนี่โอ้ต้องทำผมเป็นทรงนั้นทรงนี้ เดี๋ยวนี้แค่มัดข้างหลังมาหน่อย
วะนี้เพื่อนแล้วแม่งสุดจัดฮะ ปาดมาฮะคนเฮ้ยเพื่อนซองยามึงเล่นดิ
สิบโมงอยู่ในมอนี่แหละ
สวยเพื่อน โอ้โหแม่งเวกเตอร์คู่
เยอะมากอ่ะ
ไปชุบ ชุบหน่อยเพื่อนชุบหน่อยชุบหน่อย
เนี่ยเอามากันเยอะๆแบบเนี้ย
ชุบหน่อยเพื่อนชุบหน่อยเพื่อนชุบหน่อยเพื่อน
เยอะ
เพื่อนชุบหน่อย โอ้เพื่อนร้านค้าอยู่ข้างหลังนายนะเพื่อนไปไหนมึงไปไหน ร้านค้าข้างหลังมึงอ่ะ
นั่งเดินกลับคณะกันเหรอ
มึงอย่าบอกมึงจะโดดไปหอดูดาวมึงตายนะเพื่อนกูบอกก่อนคนตรงนั้นมีเป็นสิบอ่ะ
ก็เนี่ยมันเดินออกมาจากนี่มันเดินกลับคณะมาถ่ายรูปหน้าคณะ
แล้วแต่มึงถ้ามึงตายกูสมน้ำได้ กูพูดเลยแม่งคนอย่างเยอะตรงหอดูดาวมึงโดดมึงไปมึงตายนะบอกเลย
รับใครเถอะ ต้องดูด้วยนะ
มึงตายนะกูบอกก่อน
ถ้ารับเจ้าเจ้านี่
มึงเก็บของกูทำไมเพื่อน
สาย
กูบอกเลยมันมีตัวมึงกระโดดมาทำไมเรา
อะไรของมึงนี่
ตายสมน้ำหน้ากูบอกมึงแล้วมึงไม่เชื่อกู
ไอ้พวกพ่อแม่
เออก็มันมาแล้วมันก็
คนไม่รู้ตรงไหนอะไรอย่างนี้ไง
ใช่ ผู้ความ
แรงกูลบ
เออ หาไม่เจอ
ไอ้เปรต
แท็กซี่มันก็ไม่นั่น
แรงกูลบเลยใครพาโดดวะเมื่อกี้ พาแรงเขาลบอีกแล้วกูพาแรงเขาลบอีกแล้ว
หาดูว่า
แรงกูก็ลบเขาแล้วเขาก็แรงลบกูก็แรงลบโอเค โอเคแล้วก็ยังไม่ได้โทเค็นอีกแล้วโอ้ย โอเคเราต้องรับอันนี้ก่อนโอเคได้หนึ่งร้อยบาทโอเค เมื่อไหร่เราจะได้บาทอีกอะ
สร้างอะไร
ปริญญา
โอเคนะทุกคนแล้วมันก็ยังไม่ได้อะไรแล้วนะครับทุกคนนะผมมันจะต้องกดตรงนี้ก่อนแล้วก็ถ้ารอบเดียวมันออกผมจะดีใจมาก
สร้างอะไรนะ
ออกถือจิม
แค่นี้ก็แบบนี้ก็
ไปเล่นโหมดทั่วไปดีกว่าวะ เอาเอาทำไมมันเลื่อนอะไรไม่ได้วะ นั่งปิงอีกแล้วอ่ะ ปั๊มเลเวลดีกว่า การที่เราจะปั๊มแรงได้เนี่ยคนดูเราต้องมีคนคนที่เล่นในคอมใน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 อะไรวะในทีมอ่ะ เออนั่นแหละมันถึงจะเจอบอทอ่ะเข้าใจปะ โหมดทั่วไปอ่ะเราอาจจะเจอบอทแต่นั่นกว่าละ เจอบอทเต็มเลย น้องบอทน่ารักมาก อันนี้ใช่บอทป่าวะ นะทุกคนเนี่ยไอ้พวกเนี่ยบอทนะไอ้พวกที่เป็นคนนะ ไอ้พวกเป็นคนมันจะอยู่ตรงนี้เว้ย คนอยู่ไหนวะ คนต้องอยู่แถวตรงเนี้ย อันนี้น่าจะคนนะครับดูดูทรงแล้วไม่ใช่บอทครับอันนี้คนฮะอันนั้นก็คนนะฮะ โอ้ ดูแค่แอร์บอร์ดเราก็รู้แล้วมันเป็นบอทหรือเป็นคน เอาดูนะดูคนเดี๋ยวผมจะโดดข้างหลัง เอาดูผมจะโดดตรงเคปทาวเอาบอกแก้ว ดูนะว่ามันเป็นบอทหรือเป็นคนนะ ตามขอบวงเนี่ยอย่างเยอะเลยบอทอะ แต่ก็อาจจะมีคนก็ได้นะไปรู้อะ เออถ้าเกิดเราดูอืมมีหนึ่งโตฮะหนึ่งโต อันนั้นน่าจะเป็นบอทนะครับถ้าบนโดดช้าๆแบบนั้นนะบอทครับทุกคนเชื่อ
ไม่ตัดเขาให้กลับไปทางนี้
โอ้ยเราเราเราได้ปืนแล้วเราก็ไปกาดยิงแม่งกันเลยนะครับทุกคนโอเคนะครับเราก็จะไปกาดยิงแม่งกันเลย
ก็รักไก่กันทั้งนั้นเลย ตีนเดียว
มึงไปไหนกูไม่ให้ไป ยิงรถระเบิดดิรออะไรยิงอ่ะ แตก
ตรงไหนได้กูเอาหมด
เอาแม่งจริงๆเนี่ย ขับรถก็อยู่ตรงนั้นเมื่อกี้ ถึงซอยไง
ซอยมันอยู่ตรงนั้นพอดีแน่เลย
ผ่านลองผ่านลายตอนกูยังเป็นเด็กกูโตมาแต่พอตอนนั้นกูฟิตเนสโอ้ไม่กินเดอะมอก โอ้เย่ไม่ได้ฟังกันนายเอาไม่กินอ้อสมน้ำหน้าแม่งตาย บอกแล้วว่าตรงนี้ดีกว่าตรงนั้นอีกนะทุกคนแล้วผมก็จะมาชุบนะครับโอเคนะใครจะชุบก็ชื่อแม่งครับ โอเคแล้วเราก็จะเก็บเหรียญก่อนนะครับโอเคครับโอ้ย โอ้เจอสกาต้นเกมจะดีอย่างนี้นี่เองโอ้ว่างไม่สิ้น ผมบอกเลยครับทุกคนถ้าเกิดคุณเจอสกาหรือเจอปืนอะไรที่ต้นเกมว่าคุณได้มันมาปืนที่คุณถนัดอะผมพูดเลยว่ามันจะถนัดมากๆนะครับ อืมแล้วมันก็จะมีคนเปิดไมค์ครับ ทำไมมันไม่เก็บเสียงวะ เออเก็บเสียงไว้น้องมันจะได้ไม่ดัง
ไปตรงนั้น
เข้าใจ คนก็ซื้อครบสี่โอเคแล้วก็ซื้อดูไม่ไม่เชื่อครับ บอกแล้วว่าอย่าโดดตรงนั้นไม่มีใครเชื่อเลย
เนี่ยเตรียมมาไหมเนี่ย
มึงตายนะเพื่อนมึงตายกูบอกก่อน ไอ้คนดูนะ
สามพันจะใส่หมดไหมเนี่ย
ขนาดฉันอยากให้คุณเช็ดให้เลย
คนดูผมไม่เจอปืนชาร์จว่ะ ตายแล้วไม่ต้องมาทำอะไรของมันวะ เบอร์สี่พูดแล้วก็ไม่รู้นะช่างมันนะ ครับทุกคนนะครับทุกคนเราก็หาบอทมันขับรถไม่ได้นะมันนี่มันคนเปล่าวะ น่าคนนะเพราะว่าบอทแม่งขับรถไม่เป็นนะครับ
เขาคิดว่าเราจะหาตังค์ซื้อ
โอเคนะทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการเล่นบาเลตแล้ว
เขาขายอะไร
อะไรเขามอง
กันนะ อืม เล่นแบบป่าเถื่อนนะสกาเนี่ยดีนะครับแล้วเราก็ต้อง ไม่ช่วยก็บอกแล้วไม่ช่วยมันจะอะไรล่ะน้อง
นี่ยานางกระโดด ลูกมือ
โอเคนะทุกคนเดี๋ยวผม
ถ้ามึงไม่มาตรงนี้มึงก็ตายห่า
เฮ้ยทำไมมันมันนี่นี่เดี๋ยว
วันนี้ยายยังไม่ได้กินเลย <laughs> สองรอบแล้ว
บาท
ไม่รู้อ่ะผมไม่เจอปืนชาร์จเลยเว้ย ตอนเนี้ยทุกคนอาจจะคิดว่าผมเล่นไม่เป็นนะเพราะว่าผมไม่เจอปืนชาร์จแต่ผมไม่มีปืนชาร์จนะคุณรู้เข้าใจป่ะ
ทำไมอ่ะ
แล้วผมจะต้องเล่นแบบนี้เว้ยเอาเอาอันเนี้ยเอา
วางนู้นวางนี้
สกาเนี่ยยิงก่อนเว้ยแล้วก็เอาอันเนี้ยยิงตาม หรือไม่ก็เอาอันเนี้ยยิงก่อนเว้ยแล้วค่อยเอาสกายิงตามเข้าใจ
นี่เนาะ
ใจที่ผมพูดใช่ป่ะทุกคนไม่งงใช่ไหม
มันแบบ
ดินแต่เรา
ตูด
เออ
ตูดเติดไม่กระเทือนเลยอ่ะ
สวัสดีครับ
ส่วนของคุณเหรอไปทั้งคัน
โอเคนะทุกคนเดี๋ยวผมไม่หากล่องกล่องมันอยู่ไหนวะแถวๆตรงนี้แหละ
คนแม่งแต่
เก็บกล่องว้าว เฮ้ยกล่องไปไหนวะคุณดูผมหากล่องไม่เจอว่ะ เฮ้ยผมรู้แล้ว
เบอร์เบอร์สี่ออกแล้ว อย่าไปซุกเบอร์สี่นะครับเอ้ย
อะไรใครแม่งพูดอะไรวะคุณดู
ไม่ใช่ เบอร์สองออกแล้ว อย่าไปซุกเบอร์สอง
ไอเบอร์หนึ่งมันบอกว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับทุกคนแล้วโอ้โอ้
ไปมันก็ ก็ไม่เกิด
ไม่ต้องชุบหรอกเพราะว่ามันเน็ตหลุดไปแล้วเข้าใจเปล่า ผมไม่ผมมาปั๊มเลยว่ามึงจะชุบทำไมเพื่อนเน็ตมันหลุดแล้วมันชุบไม่ได้เลยเพื่อน
คุณ เบอร์สองมันไม่เกิดนะ เอ้ย
ชุบไม่ได้แล้วเพื่อนเข้าใจไหม
เบอร์สองมันไม่เกิดคุณมันนี่เบอร์สองมันไม่เกิดหรอก เสียเวลาไปเปล่าๆเดี๋ยวคอยดู
โอเคเพื่อนมึงไม่เชื่อกูก็แล้วแต่ละกันนะมันชุบไม่ได้แล้วมึงเข้าใจปะ
คน เรา
อะไรเนี่ย
ไปแล้วบ๊ายบาย
กดสลิงใน
วัน
เฮ้ยเจอปืนชาร์จสวยลูกซองนะ
หัวสลิงครับ สลิงสลิงไหม
กูเจอแล้วเจอแล้วเจอปืนชาร์จแล้วเฮือ
ลูก ฉันหิ้วมา
ไปดีรออะไร นายกันโนกันโนสเตน
ยาว
take snow me gonna was thinking so
ไปเร็วเรา
now
ไปกันเป็นกลุ่ม
เอ๊ะเอ๊ะ
เราห้ามตาย
แล้วเวลามันมีไปโลตัสอะ
ผมสังเกตนะครับทุกคนว่าผมจะเล่นเดินเกมแบบช้าๆชัดๆนะ เราต้องเดินเกมช้าๆอย่าเดินเร็วนะทุกคน จากดูตอนต้นเรื่องเนี่ยคือมันเจอแต่บอทนะครับ แล้วมันก็จะมีคนผสมอยู่เล็กน้อยเนาะ ไม่รู้หรอกว่าคุณจะเจอบอทหรือเจอคนนะครับ
ต่อไปกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน
ถ้าเกิดคุณดวงดีสุ่มมาเนี่ยบางทีมันก็จะเจอคนนะครับ
เราห้ามแยกกัน
ผมเคยสุ่มมาเจอคนอย่างเยอะมันไม่เจอบอทเลยเราหมดทั่วไปอ่ะเออเกิดแบบดวงดีนะ
ต้นบ้าน let's go
อันนี้ผมดวงดีไงผมสุ่มเจอบอท
แยกกันคนละฝั่งอย่า อย่าไปนะอย่าแยกกัน
น้องบอทน้องบอทน้องบอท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  เออเออ
อ่ะเบอร์สี่เราไปกันดีกว่า
โอเคทุกคนเนี่ยผมก็จะหาตัวก่อนนะผมฆ่าไม่ได้สักคิวเลยโอ้คนจะหมด คนจะหมดแมปแล้วฆ่าไม่ได้สักคิวเลยอ้าวทุกคนปกติตรงนี้มันจะมีกล่องไม่ใช่เหรอมันไม่มี What the hell คือ อือหือ ศพนี้ไม่มีอะไรหนาวใจครับเราก็ขึ้นไปตรงนู้นเลยนะ
เร็วโอ้ ย ไปไป
เฮ้ยทุกคนมันเปิดละตะมันเปิดตาล่าของฐานกันเปล่า
เร็ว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 ไปด้วยกัน
นี่ไม่เจออะไรแล้วเออ โดมีน้องมีน้องมีน้องมันมีน้องชิมอชิมอเห็นหนึ่งตัวนะ
ต่อแถวกันต่อแถวเราต้องต่อแถว
เห็นหนึ่งตัวด้วยครับ หนึ่งตัวที่อยู่ข้างหน้าเฮ้าเลยครับ โอเคครับทุกคนผมเห็นแล้วนะหนึ่งโต๊ะที่อยู่ข้างหน้าแล้วนะครับนั่นก็น่าจะเป็นคนหรือเปล่าโอ้
เร็วเบอร์สาม
คนแน่ๆไม่ตั้งไอ้บอกแบบนี้จำเอาไว้เลยนะครับ
โอ้
เฮ้ยมันโง่กันเปล่าวะทำไมมันไม่มาเก็บของวะ
มาเล่นกันอย่างนี้เลยเหรอ
เออช่างมัน
โอ้
เก็บของให้หมดฮะ
อะไร
โอเคถ้าผมว่าผมน่าจะเล่นแถวๆนี้นะไม่น่าจะไปที่อื่นแล้วนะเพราะว่าตรงนี้น่าจะเป็นมุมที่เราน่าจะเล่นดีที่สุดโอ้
โอ้
อืม ฮะโอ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  ฮะโอฮะโอฮะโอ
ไปเร็วเพื่อนเพื่อน
สิ่งที่ซ้ำที่ยังต้องตายหูบอ อะไรอ่ะ โอ้ผมไม่ฆ่าเลยอ่ะคุณดูคือวันล้านผมว่า
โอ้เกือบตายแล้ว
เอามาของมึงเอามาเออ เฮ้ยเก็บดิเพื่อนเก็บดิเพื่อนเก็บเก็บ
ไปทุกคนเราไปซื้อกัน
เออ ไม่ได้วะ
เราเปิดเลย
ช่างมัน
ไปทุกคนเราไปซื้อกุญแจกันดีกว่า
น้ำตาตกลงจกจากโบกเป็นพ่อสิพ่อพ่อสิขาคนจะมึงให้ตายไปจากใจ
กระป๋อง
อย่าได้คักทักเบิดหลอกว่าตายบ่ตาย
แน่ เฮ้ย เฮ้ย
บ่ตาย
มึงเนี่ย
ยังบ่ตายไปจากใจ
ของไม่อย่างน้อยอะทุกคน
จากเธอ
ก็บอก
โอ้ ก็ได้แต่เพียงมาคิดหอแต่ได้แต่ก่อเสาเทียน เอ้าหาย ลัดกูอีกแล้ว
ไปไป
ผมจะล่วงกับเพื่อนอีกแล้วนะครับทุกคนผมกำลังจะตายแล้วมันก็ได้ล้านนะครับโอเค
เร็วเร็ว เร็วเร็ว
มันตอนนี้ผมกำลังเป็นพี่คนนั้น
ตายแน่ ตายแน่
ขอไอ้โบนี่ก่อนครับ เจาะดิเจาะดิเพื่อนเนี่ยเวลานี้มึงไม่เจาะกันนะ เออสวย ทำเกม สวยยิงโค้ไปมึงอยู่มึงยิงไป
เฮ้ยเบอร์สี่ระวังมันไปหานายแล้ว
ฮะยิง ยิงไป อืม ยิงไปเพื่อน เล่นดีสุดแล้วเนี่ย กูสักกูสัก
ไหนวะ
ยิงไปเพื่อน โอเคสวย
ไหนอะ เอามันตายแล้วเหรอ
เจอตัวไหมเพื่อน โอเคครับ เพื่อนสวยไป
เฮ้ยเบอร์สอง
จังหวะนี้ยังไง โอ้น้องบอดน้อยน้องบอดมึงรักกูอีก
เฮ้ย โอ้นี่ไงฉันหามันไม่เจอ
โอ้ทำไมต้องเงินกูดื้อ โอเคนะทุกคนผลสรุปของผมก็คือผมไม่ได้คิวแล้ว อี เอส พี ผมจะบวกไหมนะโอเค
ไปเราไปเปิดตู้กันเถอะเพื่อนเพื่อน
ว้าวมีสิ่งสโอ๊ยเอ้ยในนี้มันมีตู้ปะวะ เดี๋ยวไปหาตู้ก่อนนะ
ลืมไปเราลืมเปิดไมค์
สรุปผลวันนี้นะครับ ทุกคนเรายังไม่ได้คิวนะครับนอกเนื่องจากว่าเพื่อนเราลัดคิวทั้งคิวนะครับ ตอนแรกต้นเกมผมยิง
เบอร์สาม
แล้วมันก็ลัดแล้วครับแล้วมันก็ลัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับเรื่อยๆครับ
ทุกคน มา มาจากมาดักบนบ้านฟางเหมือนเดิมเพราะวงมันอยู่ตรงนี้ไม่ใช่
เฮ้ยสกาอะไรอ่ะ ซึ่งหวยสเกตนี่ฮะ ช่างมันมันจะสั่งอะไรผมไม่ตามนะครับให้มันตามไปนะครับ
วงมันอยู่ตรงไหน